โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไลฟ์สดแบ็กบู
กูก็มึงอ่ะกูไม่ได้ทำของหายกูไม่ได้ไม่มีความรับผิดชอบอะไรขนาดนั้น
แต่แบ็กบูพูดไม่ได้นะ แต่ เดี๋ยวผมจะพากย์เสียงโอเค เริ่ม
เว้นแต่มึงอ่ะให้ของกูครบหรือเปล่ากูสอนกูถูกด้วยเปล่า
ผมอะเป็นผู้ชายเด้อแต่แค่เสียง ไม่ดีเท่าไหร่ What the fuck เท้าใครวะเนี่ย โอเค
มันจะมีอันนึง
ผมอะชอบใครรู้ไหมแต่ไม่ใช่มังกี้หรอกมังกี้มันมั่ว
เออแต่สนุกดีนะแก้ไขปัญหาเชาวปัญญามากอีเหี้ยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอารมณ์ทำอาหารอยู่แล้วอาหารไหม้อ่ะ
แม่งเพลงของมันโคตรบ้าเลย แม่งบอกว่า มันชอบบัลเล่บัลเล่ บัลเล่
อย่างนั้นเลยอีห่า
บัลเล่แม่งเรา
แล้วมึง
โหนพัดลมตรงเนี้ยเนี่ย
<laughs> แยมโล
บ้าหรือเปล่าวะ
จะบอกว่าไอ้ตรงที่มันปิดอ่ะที่มันมีเชอรี่อ่ะ
เฮ้ย
มึงก็รู้ใช่ไหมว่าด้านในมันกลวง
ฟิตบู
แล้วมันไม่ใช่ไมน์คราฟที่มันสามารถต่อบล็อกได้แบบไม่มีอะไรวางเป็นฐาน
โอ้โหที่ เท้าจะตี โอเค
แน่นอนกูต่อเครียดกับอีอันนั้นมากอะว่าแบบ
เฮ้ยฟิตบูมัน เดี๋ยวไลฟ์สดครั้งหน้าเดี๋ยวไลฟ์สด
กูจะทำยังไงให้มันแบบไม่ร่วงลงไปวะเพราะว่าแบบ
ฟิตบูให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวมา
ถ้าวางอะมันบุบเว้ย
จะมาพูด
แล้วกูแบบ ยังไงอะ
เกี่ยวกับเพลงของมังกี้ให้ฟัง
นี่กูเห็นไอ้ที่มันเหลือๆเศษๆอะ
ก็คือมังกี้อ่ะ
กูแม่งเอามาต่อเป็นฐานรองอะ
เขาอ่ะ เป็นคนที่
จนแม่งอยู่ทรงตัวอย่างนี้ได้อะ
ชื่อว่ามังกี้นะมังกี้ลิงใช่ไหม นั่นแหละเขาอ่ะ
แล้วในคู่มืออะแม่งมันไม่เป็นอย่างนี้ไงในคู่มือคือเขาแบบปล่อยโล่งๆไว้แล้ววาง
โอ้ทำไมเสียงกูหลอนขึ้นวะเนี่ย จาก กูดีใจแล้วเว้ยนะโอเค
แต่แบบ
เพลงของมังกี้มันมีส่วนหนึ่งอ่ะที่เกี่ยวข้องกับ
แล้วก็การต่อเลโก้ครั้งนี้กูต้องใช้ครีม มา
ผม
ดึงเลโก้ที่ต่อผิดออก
เดี๋ยว บอกชื่อก่อน ผมชื่อว่าแบ็คบู โอเค
มึงเข้าใจคำว่าเลโก้อันเดียวปะอันเดียวที่แบบ
ผมชื่อว่าแบ็คบู โอเค
เป็นเม็ดเดียวอะ
จำให้ได้นะถ้าจำไม่ได้ผมจะไปฆ่าคุณที่บ้าน
เอออันนั้นอะ กูจะบอกว่า
<laughs> เสียงขำแปลกๆป่ะ
ติดยากมากแล้วติดทีนึงอะ
ก็ไม่แปลกนะ
มึงกูถลอกอะ
โอเคไม่แปลก
มันเจ็บอะเก็ตปะ มันเป็นอันเล็กแบบ
What the fuck ไฟดับว้าว
มันเป็นแค่เม็ดเดียวอะของทั้งหมดอะ
โอ้ยเปิดไฟแป๊บนึง เปิดไฟโอเคไฟเปิดแล้วโอเคมา
แล้วกว่ากูจะกดเข้าไปได้ครั้งนึงอะโอ้ยกูไม่อยากพูดถึงเนี่ย
โอ้โหไฟดับอีกแล้วโอ้ย สัส โอเคไฟกลับมาแล้ว ก็คือไอเพลงของมังกี้อ่ะ มันอ่ะทำมาเพื่อหลอกคน
เหนื่อยมากแล้วกูฟังเพลงด้วยไงเพลงที่กูฟังกูฟังอะไร
เพลงของมังกี้ ไฟดับอีกแล้ว
กูฟัง
เปิด
บิงแบงแบงบอลของมาร์ท
อะไรนักหนาน่ะ
อีบิงบัมบะบิงบัมบะบิงบัมบะบอลอ่ะ
นั่นแหละ
กูเปิดฟัง วนไปเว้ย
ใครมันพูดอยู่นะ
แต่กูไม่คิดว่ากูจะต่อนานขนาดนี้กูต่อนานเพราะกูแก้ไขปัญหาอีเหี้ยนี่อยู่
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังสิไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยโอเคเวลามันได้แล้ว
ต่อนานประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะกูต้องเปิดฟังบิงบัมบะบิงบัมประมาณ3
เฮ้ย
ชั่วโมงอ่ะมึงกูเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
ไอ้บ้า หุบปากได้เปล่าฮะ
มันแบบมันไม่มีเวลาเปลี่ยนอ่ะ
ไลฟ์สดอยู่ เข้าใจนะไลฟ์สดอยู่ ข้างบนแล้วเนี่ย ไฟดับวู้ โอเค จะไฟดับอะไรนักหนาเปิดไฟ
What the fuck was that?
What the โอเค ไฟดับเยอะนิดนึงนะเพราะช่วงนี้ค่าไฟแพงใช่ไหม ฟิตบู ใช่โอเค ก็คือจะบอกอะไรครับเพลงของมังกี้อ่ะมันทำมาเพื่อหลอกเด็ก แล้วก็หลอกทุกคนที่ดูเพราะเพลงของมันจริงๆมันเป็นคนสร้างชื่อว่าไททันโปเจ็กเตอร์แมน พากเสียงกูอย่าต้อง
เออจำได้ไหมว่า
โอเค จบเนาะ
ไอตอนที่ดีพูดถึงอาเต๋อบ่อยๆว่าแบบอาเต๋อกับเราเป็นแค่พี่น้องกันอะ
จบบอก ถ้าไม่จบก็พูดต่อนะ ใช่ไหม โอเค
เหมือน
มาเพลงไอ้มังกี้อ่ะมัน
ต้องการให้คนจิ้น
ทำมาเพื่อ
ดีกับอาเต๋อเว้ย
ทำให้ตัวเองมีเอกลักษณ์ที่เกี่ยวกับการเล่นบัลเล่ต์แล้วเพลงของมันอ่ะ
จนแบบ
ทำให้เราอ่ะหลงไหล
แบบเอาจริงไปขนาดนี้แล้วทำไมพวกแกโง่จังเลย
ในการที่มันพูดว่า ฉันเป็นคนที
ก็ต้องมาพูดเอง่
ชอบ
คนอื่นก็อ้าวก็รู้อยู่แล้ว
แบ็คบู และฉันคิดว่าฉันต้องตาย
อันนี้บอนรู้ทุกคนรู้
ในอีกสักวันกับแบ็คบู น้องถูกป่ะเนี่ยโอเคไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ
จนแบบ ก็โออ่ะก็เป็นสายจิ้นอยู่แล้วไงสายสาววายสมองไหลอ่ะแล้วนางเอกแม่งเอ้ยร้อนตัวอีกคนเขาก็จิ้น
เพราะมันพูดแบบนั้นจริงๆไปถามมันดิ โอ้อยู่ไหนวะอ๋อนั่น ตอนนอนตายอยู่ข้างล่างอ่ะโอเค มันมาพูดดิ เฮ้ย ใช่
เออ
ฉันชื่อว่ามังกี้และฉันเป็นคนที่ดีออกไป
หนูไม่เคยรำคาญใครนะแต่ไม่รู้จะตอบอะไรโอ้เรารำคาญค่ะมามี่พูดให้หน่อย
มันดี ไฟ เปิดไฟ
เรากับอันนี้สองคน
เฮ้ย เราสอนบินให้ดูนี่ทุกคนต้องทำแบบนี้แล้วก็ โอเคตั้งกล้องโอเค ไฟดับเพียนด่าวะเนี่ยโอ เคมา
โอ้ยอยาก
แล้วขอปิดไฟก่อน
อะไรนะมึง
เปิดไฟละ โอ้ เฮ้ยโอเคเปิดไฟละมาพูดต่อ
เออวงเล็บ มันเป็น
โอเคมันก็เปิดเองแหละ
แนวแนวแบบกระซิบอะไรอย่างงี้
ก็คือ
ถ้าในทาง
มันอะ
ฟิกอะนะ
ก็ต้องไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอเค ก็คือเพลงของมังกี้อะ มังกี้มันประดิษฐ์แปลงขึ้นมาเองด้วยการที่มันทำแบบนี้ แล้วก่อนนะทำให้ดูเฮ้ยมันทำแบบนี้ โอ้ยใส่ชาร์จเชียวเนี่ย โอ้ยโอ้โห เอ้ยเป็นไรเปล่า เอ้ยต้องห่วงหรอกฟิตบูโอ เคกลับมาได้แล้ว โอ้โห
เออมึงรอไปเถอะมึงรอจนตายเลยรอลากขึ้นเลยกูรอรดน้ำอีห่า
เฮ้ย ใครวะเนี่ย ไอ้เชี่ย เฮ้ยออกไป ออกไปกูจะเปิดไฟเฮ้ย
เออมึง
ออกไปดิ
เพลงจบเพลงจบ
จะเปิดไฟโอเค
เพลงจบมัดอ่ะมันจะเป็นให้ตัวละครแต่ละตัวของมัดมาขับรถซิ่งกันเว้ย
เพลงของมังกี้อ่ะ โอเคมันเปิดเองไม่เป็นไร เพลงของมังกี้มันหมายถึง
แล้ว
ความที่มันอ่ะชอบคน
แล้ว
แต่
ตลกอย่างหนึ่งคือมัดอ่ะไม่ได้ขับรถ
มันพูดไปงั้นแหละ เพราะมันเป็นเกย์เข้าใจไหม
มัดเข็นรถเอา
แต่ฟิตบูไม่ได้เป็นเกย์นะมันเป็นผู้หญิง
เข็นแบบเข็นอะ
ใช่ไหมแบ็คบู
รถยนต์อะสีแดง
ฟิตบู
เก๋งคันสีแดง
ใช่ค่ะ
มัด
ว่าไงนะ
มัดเข็นเอาอารมณ์แบบรถบอมีน้ำบอย
ค่ะใช่ไหม ใช่ครับ ฮะ กูว่ามึงแปลกแล้วโอเคไม่ต้องพูดจบ
แล้วแม่งไวกว่าคนที่ขับรถด้วย
เชี่ยแล้ววันนี้อ่ะจะปิดไฟ ใครมันปิดไว้ในไอ้แบ็คบูเหรอ กู เอ๊ะแกล้งทุกคน เปิดไฟก่อน มกมกโมโม จบนะ bye bye
มากระลงล่างหัวเกียนอะขับมอไซค์
อ่ะ เออ เดี๋ยวพูดอะไรทางท้ายก่อน ฝากกดไลค์เยอะๆด้วยครับ